ข่าวดวงลัคนาราศีมีรายจ่ายจุกจิกเยอะหงุดหงิดเกี่ยวเรื่องการเงินการทองลัคนาราศีพฤษภปัญหาที่เกิดขึ้นจะจุกจิกยังไงก็แล้วแต่จะคลี่คลายไปด้วยตัวมันของมันเองลัคนาราศีมิถุนการเงินการทองดีมากทั้งเช้าทั้งบ่ายทั้งเย็นลัคนาราศีกรกฎมีโอกาสเริ่มโปรเจกต์ใหม่ๆมีความสำเร็จในเรื่องของงานลัคนาราศีสิงห์มีโอกาสโชคดีเรื่องหุ้นได้เงินได้ทองลัคนาราศีกันการงานจุกจิกลูกค้าลูกน้องทำให้ปวดหัวกวนตีนลัคนาราศีตุลมีความจุกจิกหงุดหงิดใจเกี่ยวเรื่องความรักลับๆอารมณ์ไม่ค่อยดีลัคนาราศีพิจิกระวังอุบัติเหตุเจ็บเนื้อเจ็บตัวอารมณ์เสียลัคนาราศีธนูการงานมีความสำเร็จดีมากจะมีการติดต่อใหม่ๆ2โปรเจกต์ลัคนาราศีมังกรความรัก happy ดีสบายใจมีโอกาสจะมีเพศตรงข้ามติดต่อมารู้จักกันลัคนาราศีกุมการงานมีปัญหาจุกจิกอารมณ์ตัวเองก็ไม่ค่อยดีขัดแย้งระวังปากเสียงระวังคำพูดของตัวเองลัคนาราศีมีนมีความรู้สึกไม่ค่อยสบายใจหม่นๆมีคนนินทาเอาเราไปพูดถึงในแง่ลบเรื่องของมันหรือเปล่าวะเนี่ยจบข่าว